ไปส่งกำลังใจให้พี่ตู่ภพธรกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมที่ล่าสุดเนี่ยมีอาการป่วยเป็นเส้นเสียงอักเสบค่ะ
หากว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วย ด้วยกัน ครับ
เรียกว่าโชว์สปิริตสุดๆนะคะสำหรับนักร้องคุณพ่อลูกสองอย่างพี่ตู่ภพธรค่ะที่มีอาการเส้นเสียงอักเสบแต่ก็ยังคว้าไมค์ร้องเพลงนะคะหลังจากที่ได้ไปพบแพทย์มาแล้วโดยก็วินิจฉัยว่ามีอาการเส้นเสียงอักเสบแบบเรื้อรังค่ะเนื่องจากต่อมทอนซิลอักเสบแล้วก็ใช้เสียงต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานโดยเจ้าตัวก็เผยนะคะว่าคุณหมอเนี่ยได้ฉีดสเตียรอยด์เพื่อช่วยไม่ให้อาการหนักซึ่งก็ได้มีการยกเลิกงานเพื่อดูแลตัวเองก่อนสามวันแต่ก็ยอมรับตรงๆนะคะว่าไม่สามารถเบรกงานยาวๆได้เพราะว่ารับงานเขาไว้แล้วค่ะ
เนื่องมานานแล้วครับผมผมว่าเริ่มจากเป็นทอนซิลเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วก็มีงานภาคมีอะไรอย่างเงี้ยที่มันใช้เสียงค่อนข้างเยอะหลังจากนั้นมันก็แบบเกือบดีขึ้นแล้วพอมาซ้ำมันก็แย่ลงคุณหมอก็อัดอัดยาไปแล้วครับเป็นยาแบบ ที่ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่มันค่อนข้างแรงใช่เป็นพวกสเตียรอยด์ซึ่งผมปีนี้ผม หลายรอบแล้วเหมือนกันเล่นตามผับตามบาร์บางทีมันมีควันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนั้นหนักเลยฮะวันรุ่งขึ้นก็เลยแบบแย่เลยแล้วก็มีเมื่อวานนี้ที่ต้องไปร้องเพลงให้หมากปริหมากปรินกับคิมเบอร์รี่ ก็ก็สัญญาน้องเขาไว้ว่าจะร้องให้เขาเต็มๆแต่ว่าขึ้นไปจริงๆก็ต้องหาคนมาช่วยคุณหมอก็เตือนบอกว่าก็เนี่ยแหละครับก็ต้องโดนสเตียรอยด์เนี่ยครับก็เหมือนเรียกว่า ก็ ถ้านอกจากการพักผ่อนแล้วก็อันเนี้ยมันก็จะแบบ ประทังเราให้ไปได้อีกแล้วก็ท้ายสุดแล้วก็คือถ้าไม่ไม่ใช้ยาแบบนี้มันก็จะเป็นเม็ดได้แล้วถ้าเป็นเม็ดเราก็ต้องผ่าตัดในช่วง สองสาม วันนี้ก็ต้องพยายามพูดให้น้อยที่สุด มันไม่ได้แย่แบบมากขนาดนั้นแต่ผมว่ามันแค่แค่ เป็นมานานนะครับ
แต่มันไม่ได้โดน